ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในพระนครศรีอยุธยา ยังคงมีเรื่องเล่าขนลุกเกี่ยวกับพระเกจิผู้เร้นลับ หลวงพ่อกลั่น ท่านเกิดเมื่อปี 2400 เป็นศิษย์สืบวิชาจากหลวงพ่อสุดวัดกษัตราธิราช ท่านเชี่ยวชาญพุทธทาคมขั้นสูง และได้ชื่อว่าพระอริยะผู้ไม่ธรรมดา ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งถูกลอบยิงระยะเผาขน เสียงปืนดังสนั่น แต่คนโดนยืนนิ่งเหมือนไม่รู้สึก เมื่อตรวจดู พบพระหลวงพ่อกลั่นแขวนไว้ที่อก ไม่มีแม้แต่รอยกระสุน พระหลวงพ่อกลั่นปี 2469 คือหนึ่งในสุดยอดพระเครื่องของแผ่นดิน สร้างน้อย ปลุกเสกโดยท่านเอง มีทั้งพุทธคุณ เมตตา คงกระพัน และแคล้วคลาดจนเป็นตำนาน หลังมรณภาพในปี 2477 ร่างของหลวงพ่อกลั่นกลับไม่เน่า เก็บไว้ในโลงถึง 3 ปี จนมีเสียงร่ำลือว่า วิญญาณของท่านยังวนเวียนเฝ้าวัด นี่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่นี่คือเรื่องจริงที่คนอยุธยาเล่าขาน หลวงพ่อกลั่น พระผู้ลี้ลับแห่งวัดพระญาติ ถ้าคุณเชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังศรัทธาในตำนานที่โลกวิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องลี้ลับที่ยังรอให้คุณพิสูจน์